เทศบาลตำบลเฝ้าไร่ สืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที นายบุญธงเทพา นายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ พร้อมด้วย นายพาแก้วศรีนวล นายสายทะศรีโพ รองนายกเทศมนตรีตำบลเฝ้าไร่ และนายบรรยงเกตพันธ์ ปลัดเทศบาล นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และคณะกรรมการจัดงาน ได้ร่วมกันจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูชาพระแม่คงคา รวมถึงเป็นการแสดงถึงการขอบคุณน้ำที่ให้เราใช้ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ตลอดจนเป็นการขอขมาแม่น้ำที่มนุษย์ได้ทำความเสียหายให้แก่แม่น้ำ และยังเชื่อว่าการลอยกระทงนั้นเป็นการลอยเคราะห์ลอยโศก รวมถึงเพื่อให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตอีกด้วย ส่วนกิจกรรมภายในงานมีแสงสีเสียง และมีการแสดง หก รายการ เป็นการแสดงจากน้องๆหนูๆนักเรียนจากโรงเรียนเฝ้าไร่วิทยา โรงเรียนอนุบาลเฝ้าไร่ และจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้ง สี่ ศูนย์ในสังกัดเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ ซึ่งประเพณีลอยกระทงตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง มักจะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี โดยได้ถือปฏิบัติกันมาอย่างช้านาน ดังนั้นในทุกปี คนไทยในทุกภูมิภาคจึงได้จัดงานประเพณีลอยกระทง เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามให้อยู่คู่กับท้องถิ่นสืบไป และยังเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ในวันสำคัญ จึงได้จัดงานประเพณีนี้ขึ้นเป็นประจำทุกๆปี